I love the chase and the hunt, and I set the pace when I run.
เอาละครับผมวันนี้นะฮะไม่ได้มาเล่นเกมนะฮะมารีวิว unbox นะครับผมโมเดลพี่เอกนะฮะ HEARTROCKER นะครับผมโอ้โหไอดอลนะครับผมทุกคนมากมายนะฮะวันนี้โอ้โหได้มาแล้วครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า เอ่อมันรอบแรกนี่คือเป็น limited ใช่ไหมเออไม่ใช่อะไรครับผมเออไม่ใช่ไม่ซื้อนะฮะตอนนั้นไม่มีตังค์ครับอ้าวอ่าแกะออกมาก็เห็นลาย พี่เอก HEARTROCKER เลยครับโอ้โหพร้อมห่อ bubble เรียบร้อยครับกันกระแทกนะฮะสวยสดครับโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วผมแบบ ไม่แกะแล้วเอาแวะมาดูรอบๆกันหน่อยครับโอ้โหนี่มี text every detail matters นะครับผมด้านหลังก็เป็นรูปโมเดลพี่เอกนะอ่าส่วนด้านข้างก็เป็นโลโก้นะครับผม คือแบบอือหือเขาทำกล่องมาได้แบบสวยอะคือมันต้องเก็บไว้ด้วยอะจริง ต้องบอกเลยครับว่าเราเจอหนึ่งตำหนิฮะตรงใกล้ๆหน้ากากปากพี่เอกเลยครับโอ้โห ถ้าไม่ติดตรงนี้นะแบบโอ้โหชัดเจนคือสวยแบบ perfect เลยอ่ะโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันอาจจะแบบว่าเกิดเหตุขัดข้องนะฮะทางขนส่งหรืออะไรนะครับแต่แบบ แต่ดูส่วนอื่นนี่คือโอเคนะคือกระดาษมันมันเงาครับโอ้โหสีดำสวยมากครับนี่ See you again yesterday ครับโอ้โห เจอกันเลยเจอกันเลยเจอปืนเลย ตรงนี้เป็น hrk ครับโลโก้โอ้โหสวยจริงแต่เห็นแบบโอ้โหมาเห็นตรงนี้แล้วแบบโอ้ยเจ็บจี๊ดถ้าไม่ติดตรงในจุดนี้นะคือบอกเลยครับโอ้โหกล่องสวย perfect แบบดีเยี่ยมฮะโอ้โหแล้วนี่ครับ background สวยโคตรอ่าแล้วนี่ครับผมโอ้โหพี่เอก HEARTROCKER โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าโคตรสวยฮะโอ้โหเห็นแตกๆนี้ไม่ได้เป็นที่โมเดลนะครับเป็นที่ภาพผมเอง <laughs> น้ำตาจะไหลฮะโอ้โห โอ้โหต้องบอกเลยครับสวยจริงว่ะ เห็นว่าวัสดุนี่เป็นอ่าพลาสติกโมเดลนะครับผม เก็บรายละเอียดนี่คือดีมากนะบอกเลยครับสีนี่คือแบบสีสวยอ่ะ อ่าแล้วนกอ้วนตัวน้อยๆครับ <laughs> เหล่านกอ้วนสีเขียวกับนกอ้วนฟ้าอืมฐานด้านล่างเป็นเหมือนคีย์บอร์ดใช่ไหม แล้วก็มีล้อรถนะฮะแล้วนี้ก็เป็นกีตาร์กีตาร์นี่มาจากไอ้ The Last of Us ป่ะเอลลี่ฮะ อ่าไออันนี้นี่ผมไม่จำไม่ได้ว่ะ ขอโทษจริงครับผมอันนี้เป็นล้อล้อต้องบอกเลยว่า ทางที่ดีคือทางตรงครับแค่นี้ฮะ <laughs> อันนี้เป็นหน้ากาก จี ที เอ ครับโอ้โหจำได้ครับแล้วก็อันนี้ Imposter มีกระดูกชัดเจนนะโอ้โห เก็บรายละเอียดคือสวยนะพยายามสรรหาแบบ iconic ที่เบรกเล่นมาฮะ ดูดีดูดีดูดีโอ้โห ลายคือสวยนะผมชอบว่ะ แต่ไอ้หน้ากากนี่แหละวะ <laughs> โทษทีโทษที โอ้โห แล้วมีปีกด้านหลังครับ โคตรเท่ครับ นั่งบนบัลลังก์ครับ ตรงกลางมี HEARTROcker ครับ โอ้โห และนกอ้วนตัวน้อยๆ แล้วก็มีทิชชู่ <laughs> มีทิชชู่ด้วย โอ้โห น่ารักครับ คือสวยสดครับ โดยรวมคือดูดีครับ อื้อหือ ก็บอกเลยว่า อ่า สีสวยครับ นี่ นกอ้วน ไม่ไม่โฟกัสนกอ้วนเลยนะ เดี๋ยวก่อน โอ้โห อ่า ยิ้มปิ่มครับ ปิ้มปิ่ม นกอ้วนตัวน้อย โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริง คือมันโดยรวมคือสวยฮะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโมเดลเท่าไหร่นะฮะ แต่ซื้อมาเพื่อเก็บไว้ฮะ เป็นครั้งหนึ่งฮะ โอ้โห ไอดอลของผมครับ ติดตามตั้งแต่สามขวบเวอร์ไปฮะ อ่า เขามีโมเดลของตัวเองครับ เราก็อยากร่วม support ครับ เราก็เก็บไว้นะฮะ เป็นที่ระทึก เอ้ย ระลึกฮะ โอ้โห สวยจริง สวยจริงครับ ต้องบอกเลยว่า อะไรวะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรจริง <laughs> คือมันสวยอ่ะ อืม โดยรวมคือรักครับ รักเลยครับ perfect ครับ อ่า โอ้ ดีจริงครับ อ่า โอ้ เอ้ย เดี๋ยว ผมลืมครับ นี่ฮะ มีการ์ดพี่เอกด้วยนะ ก็แถมครับ ผมลืมได้ไงว่ากูตั้งโชว์ตั้งนานฮะ นี่ ดูดีโคตรว่ะ สวยสดครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังนะ เป็นเขียน certificate นะครับผม อ่า แล้วก็สติกเกอร์พี่เอก HEARTROcker กับเหล่านกอ้วน โอ้โห หลายสีครับ อ่า ต้องบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่แบบว่าคุ้มครับ คุ้มค่าที่ได้มาฮะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม มารีวิวพี่เอกเฉยๆครับผม ถ้าชอบไงก็ลืมกดไลค์กดถูกใจนะฮะ วันนี้ไปแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up.